ค่ะก่อนหน้านี้เบสออกมาพูดว่าแบบเป็นสายเปย์แฟนเก่าแล้วคนก็โยงไปที่เรา เรารู้สึกยังไง เห็น
หมายถึงยังไงยังไงนะครับ
ข่าวนี้บ้างไหม เหมือนก่อนหน้านี้เบสออกมาพูดว่าแบบเป็นสายเปย์แฟนเก่าอะไรแบบเนี้ยคนก็เลยโยงมาที่ชื่อเรา
รู้สึกยังไงบ้าง
ใช่
รู้สึกยังไงบ้าง ผมไม่ได้ตามเลยแต่ถ้าพูดถึงความรู้สึกผมว่าการเปย์กันอะไรเงี้ยมันก็คงจะเป็นสิ่งที่แต่ละคู่เนาะมันก็คงไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับเพราะว่า คือเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคู่นั้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ผมว่าการจะใครเปย์ใครอะไรเงี้ยก็คงจะเป็นสิทธิ์ของคนคนนั้นอะไรเงี้ยครับอืม
จริงๆเราอยู่กับเขาเขาเป็นคนแบบนั้นจริง
คือจริงๆเขาเป็นคนอย่างนั้นนะเขาเป็นคนที่แบบให้เขาก็ให้เต็มที่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น เขาเป็นคนที่แบบคือเขาเป็นคนเก่งเขาเป็นคนเก่งมากๆแล้วก็ถ้าในวันที่เขาแบบว่าเฮ้ยเขาให้เขาให้อย่างเต็มที่อืม
พอมันเป็นตรงเนี้ย หลายหลายคนก็แบบมันมีทั้งแง่ดีแง่ไม่ดีคนก็มองว่าเฮ้ยทำไมแบบว่าเราให้ผู้หญิงเปย์อะไรแบบเนี้ย
คือผมว่า มันก็พูดยากในระยะเวลานั้นอย่างเงี้ยครับในแต่ละคู่มันก็ไม่เหมือนกันในช่วงเวลานั้นคือทุกคนก็อาจจะไม่ได้แบบมาอยู่ในช่วงเวลานั้นที่มันเกิดขึ้นในแต่ละความรู้สึกนั้นอย่างงี้ดีกว่าอะไรเงี้ยครับอืม
ตอนนี้ก็ยังโสดอยู่เนาะ
ตอนนี้ก็จะเป็นทำงานเป็นหลักเลยอะไรเงี้ยครับอืม ก็โอ้โฮก็จะเน้นทำงานเลยครับคือตอนนี้ก็
จีบได้ไหม
พี่จะจีบผมเหรอ
เออ เขามีชาวเน็ตถามมาจีบได้ไหมคะ
ชาวเน็ตอีกแล้วเหรอ
ชาวเน็ตถามว่าจีบได้ไหมคะ
ชาวเน็ตชาวเน็ตไหนเนี่ย
เออ
ตรงนี้เหรอครับ
เออ ชาวเน็ตถามมา
เสื้อชมพูดีกว่าครับ
อยู่เป็น อยู่เป็นเอาจริงๆเนี่ยตอบหรือยัง ไม่ชอบผมนี้ไง สเปคสเปค
ไม่จริงจริงๆสเปกไม่ได้มีตายตัวจริงๆไม่ได้มีตายตัวครับจริงๆก็มันก็ปล่อยให้เป็นช่วงเวลาของมันเนาะในวันที่
เออ
เมื่อถึงเวลาผมว่ามันก็คงจะเป็นอย่างนั้น
โอเค ใคร เคยไปใช้บริการ
ตรงไหนอะ
ตรงเลย